ไอไอไอหนูรักอิสลามไอไอไอหนูรักอิสลาม
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะพบกับช่อง IRDA Studio แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงหนูรักอิสลามนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ไอไอไอหนูรักอิสลาม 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 เช้าขึ้นมามีดูอาตื่นนอน ตามคำสอนศาสนาบอกไว้ ไม่ทิ้งละหมาดหาเวลาทุกวันไป ก็จะออกไปไหนต้องดูอา แล้วต้องรักกันไม่ทอดทิ้งกัน เธอกับฉันห่วงกันทั้งพี่น้อง ไม่คิดแตกแยกกลมเกลียวและปองดองทำตามคำสอนศาสนา เราภูมิใจ เรารักอิสลามสุดหัวใจ เราดีใจ เชื่ออัลเลาะห์ตามหลักสูตรจนวันสุดท้าย และอัลเลาะห์ตามนบียะนดีมีดุอาและอัลเลาะห์คุสกันศาสนาเราเชื่อเชื่ออิสลามไม่ละกัน ศาสนาเราว่าคุณสอนสั่ง รับฟังจดจำขึ้นใจ ไอไอไอหนูรักอิสลาม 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 ไอไอไอหนูรักอิสลามเรียนรู้ให้กันนำมาปฏิบัติ กิจวัตรท่านนบีได้ทำไว้ ทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้ชิดใกล้อัลเลาะห์จำเอาไว้เป็นสำคัญ เราภูมิใจ เรารักอิสลามสุดหัวใจ เราดีใจ เชื่ออัลเลาะห์ตามหลักสูตรจนวันสุดท้าย เพลงก็จบไปแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนใส่แมสจะออกไปไหนก็ต้องดูแลตัวเองล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ขอให้ดูแลตัวเองนะคะ ขอให้ใส่เจลกันทุกครั้ง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ